เจอแล้วร้านนี้นะครับ steakbox แล้วก็ตรงกลางเห็นไหมหนังสือภาษาเกาหลีว่า겸식당 유겸ชื่อ겸ไงตัวนี้มันน่ารักมากเลยนะครับดูสิครับยามาเงยู겸มีชื่อยู겸ด้วย
잘 키우고 있어요.
ทุกคนนี่เป็นของขวัญจาก FC ไทยนะครับโอ้โหเยอะมากด้วย
태 국말 도 너무 잘하신다.
이거 태국 그 꽃인 데?
네 네 네.
맞 아. 아니, ไทยด้วยนี่ไงภาษาไทยด้วยช่วยเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับทุกคนลุงอยู่เกาหลีนะครับตอนที่ผมอยู่ที่เมืองไทยผมได้รับ mission จากผู้ติดตามช่องของผมเลยนะครับตอนไลฟ์อยู่ผู้ติดตามบางคนบอกว่า ขอผมเอาของฝากของเขาเอาไปให้ ได้ไหมวง GOT7 มี7คนใช่ไหมครับแล้วก็มียูยอม แต่ส่วนใหญ่ผมก็มาชอบเป็นเบมนะครับ ผมกำลังจะไปร้านอาหารคุณแม่ยูยอมแล้วก็คุณพี่ยูยอมผมจะไปให้ของฝากเขานะครับอยู่ใกล้ๆนิดนึงนะครับเพราะว่าร้านอยู่ที่น้ำยังอยู่แต่ผมอยู่ที่โซลทุกคนรอด้วยนะครับลุงอยู่เกาหลีทำ mission จากผู้ติดตามเลยนะครับต้องไปขึ้นรถไฟด้วยแล้วก็ต้องขึ้นรถเมล์ด้วยนะครับ
마스크를 착용하세요.
All I see is blessings. Got no time for stressing. Don't believe in failures in my life, it's only lessons. They just making room for what I'm on now. I don't got a clue, but I know the one who does know how. Oh, wow. Now, destiny has no
โอเคต้องเปลี่ยนรถเมล์อีกรอบนึงนะครับ
I know that we all gonna be alright. We gon' make it through if it takes us
ต้องออกทางออกหนึ่งก่อนนะครับ รถเมล์76คนนะครับ รถเมล์76กำลังมาเลย
환승입니다.
ขึ้นรถเมล์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต้องขึ้นรถไปประมาณ20กว่านาที
하차입니다.
ถึงแล้วนะครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน <laughs> ที่นี่คืออะไรอ่ะน้ำยังอยู่ อยู่ที่คยองกิโดนะครับ เที่ยวนี้ผมไม่ค่อยมาก็เลยก็กำลังงงอยู่แล้วผมเอาของฝากมาจาก FC อยู่กับด้วยนะครับกำไลมือนะครับกำไลมือเพียกับน้ำหวานนะครับเขาก็ สั่งมาแล้วก็ให้ผมให้อยู่กับด้วยนะครับ ร้านอาหารอยู่ตรงนี้นะครับ
뭐 홍시장 같은.
ร้านอยู่ไหนเนี่ยเจอแล้ว ทุกคน steakbox อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนโอเคเห็นแล้วใช่ใช่ใช่ ยังไงก็ถึงแล้วล่ะค่ะถึงแล้ว mission จาก FC mission จากผู้ติดตามโอเคถึงแล้วนะครับทุกคนร้านนี้นะครับ steakbox แล้วก็ตรงกลางเห็นไหมหนังสือภาษาเกาหลีว่า겸식당 유겸ชื่อ겸ไงก็เลยก็ ร้านชื่อ겸식당นะครับโอเคครับ เข้าไปก่อนโอเค 자리가 있나? 와 ถึงแล้ว안녕하세요 ว้าถึงร้าน유겸แล้วนะครับ steakbox ร้านเล็กๆที่มันน่ารักมากเลยนะครับ ร้านด้วยนะครับ ว้าว ดีมากอ่ะ ว้าวดีมาก อเมริกันสเต็ก도시락 하나랑요. 아, 복숭아 스파클링 하나. 네네네. แก้วนี้มันน่ารักมากเลยนะครับดูสิครับยามาเงอยู่เกียวมีชื่อกันด้วย โอ้ยแก้วน่ารักมากอ่ะ อันที่สั่งมาแล้วนะครับอันนี้ชื่ออเมริกันสเต็กนะครับอเมริกันสเต็กโอ้โหน่ากินมากเลยเนาะ
I don't have trouble keeping days full. I don't wanna self I get to. Always on time when the rent's due. I don't wanna grind just to get through. Trying to spend
mine like a
minutes off riches off clock when I'm coming on. Profit is labor unpaid. Feeling infinite, I'm in it all summer long. Natural ways, casual fit. Five pocket Levi's, Adidas for kicks. Three pack of black tees, easy a hit. See me with her and they seem unconvinced. How do you do that? Well, it's all
กินข้าวเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมต้องให้ ของฝากให้แม่นะครับเดี๋ยวผมจะ คุยกับแม่ก่อนนะครับตื่นเต้นนะตื่นเต้นด้วย
Even on the minimum, I innovate. I can fit a lot in a long day. Put me on a minute, let me demonstrate. I only keep time when the song plays.
ว้าว
I don't got enough time to get it off of my mind. Get it off when I'm all in. So fake, focus in line.
ลูกเต็ม
In and now I feel new. I know how to get through.
커피 드실래요?
아, 네, 감사합니다.
이거 G7 드실래요?
아, 네네네. 네, 안녕하세요.
네?
아, 제가 네,
누구?
사실 그 태국 관련 컨텐츠 하는 유튜버인데
아, 예.
태국에 있는 팬분들이 저한테 부탁을 좀 해주셨어요.
네, 네.
그래서 유겸 씨한테 전달 좀 해달라고. <laughs>
<laughs> 알겠어요.
네, 제가 얼마 전에 태국 갔다 왔는데 갔는데 이걸 좀 저한테 전달하시면서
아, 그랬어요?
네, 그래서 여기 어머님이랑 이제 그 형님께서 같이 운영을 하신다고 하셔가지고 혹시 괜찮으면은 좀 갖다 드릴 수 있느냐. <laughs> 그래서 제가 오늘 온 거거든요.
네.
그래서 여 기
유겸이 주면 되죠?
네, 맞아요.
예.
그 평소에 그 뭐라더라? 이거 팔찌인데
음,
다른 팬분들이 이거를 드렸는데
음.
유겸 씨가 이걸 뭐 좋아했나 봐요. 그래서 이걸 다시 또 이 팬 분들이
아, 아, 그 소원 팔찌 그건가 보다. 어,
모르겠어요. 아무튼 이 브랜드 걸 좋아한다 하셔가 지고 저 한테 이걸 좀 갖다 달 라 고.
어, 어. 알 겠어요. <laughs> 팬분 들이 많이 오 세요.
<laughs> 그래서 여 기 편지랑 있는데 네, 이렇게 전 달 을
네 네, 감 사 합 니다. 예, 잘 전해줄 게요.
네, 제가 좀 드렸다고 좀 인증 좀 <laughs> 잘 드렸습니다.
예. <laughs> 잘 받 았 어 요.
어머니 께 잘 드렸습니 다.
네, 고맙습니다.
네.
<laughs> 커피 드릴게요.
네.
요즘 뭐 잘 키우고 있어요.
ทุกคนนี่เป็นของขวัญจาก FC ไทยนะคะโอ้โหเยอะมากด้วย
와,태국 말도 너무 잘하신다.
제가 그래서 아직 그 편 지가
한 국, 네,
태국어로 주셨는데 제가 그 번역을 좀 해서 드렸거든요.
네, 와.
어? 이게 태국 그 꽃인 데?
네, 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 네,
맞 아요. 맞네.
네, 맞아요.
이게 보통 절에 가서 그
아,
기도할 때 드리 잖아요.
소원 빌 고,
맞 아요, 맞아요.
그런 좋은 의미.
네, 맞아요, 맞아요.
예. 그 저런 액자 뭐 다 걸지 못했는데, 다 태 국 팬 들이.
그러 네. 여 기 태국 밴드 도 적혀 있 네.
네, 요것도 태국 팬. 이런 거 다 태국 팬들이 준 거예 요.
สวยมากคุณแม่บอกว่าของขวัญจาก FC ไทยเยอะมากเลยนะคะ
뭐 이런 거 다.
อันนี้นะคะโอ้โหนี่เอ้ยโอ้มันเนว진짜
예. 네, 이런 거 다.
อุ้ยของขวัญจากที่ไทยมีเยอะมากอ่ะ
예. 아, 너무,
น่ารักมาก
너무 훌륭하지. 또 우리 타이 팬들 정말 너무 고맙지. 이런 것도 다 해서 보내고요.
혹시 괜 찮으 시다면 어머니 그냥 감사합니다를 태국말로 한번 해줄 수 있을까 요?
정 말, 예. 아, 코쿤카.
오, 맞아요.
아, 코쿤카.
그냥 <laughs> 감사합니다.
<laughs> 많은데 집에도 많이 갖다 놓고 지금 별로 없는 거예요.
네.
진짜 많았어요.
와. คุณแม่บอกว่าอันนี้เป็นของขวัญจาก FC ไทยนะครับ ว้าวสุดยอดเลยเนาะเยอะมากอ่ะ
네. 그런데 태국어를 어떻게 이렇게 잘하세요?
저는 원래 태국에서 일을 좀 했었는데 이제 들어와서는 이제 예, 들어와서 공부를 좀 계속 했었어요.
아, 오, 그러세요?
네.
오,
그래서 이제 한국에서 태국 관련 콘텐츠를 유튜브를 하고 있는데
아, 그 러시 구 나.
그래 서 태국 분들이 보통 주로 이제 그 구독자분들이시고, 예, 근데 이제 그 구독자분들 중에 제가 태 국에 간다고 그 한번 갔다 왔거든요.
어, 네,
얼마 전에.
네.
근데 그때 이제 부탁을 좀 하시더라고요. 혹 시
아, Got7이네. 네, 고맙 습니다.
<laughs> ไทยด้วยนี่ไง
맞아, 맞아. 응.
ภาษาไทยด้วย
나이 Got7 용미사 띠띠수. Just don't care, we just don't care, we just don't.
เยอะเลยนะ เยอะเลย
그러네.
เฮ้ยเพิ่งรู้เลยนะครับอันนี้เป็น yugyeom ด้วยอันนี้เป็น yugyeom อ่ะนี่ก็ yugyeom นะครับนี่อันนี้เป็น yugyeom อ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะกลับโอเคนะครับ잘 먹었습니다. 가볼게요. 네, 안녕히 계세요. 네. โอเคกลับละ วันนี้ มาทำ mission จากผู้ติดตามช่องของผมนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมก็ให้แล้ว ผมก็ให้อย่างโปรไฟล์นะครับ อย่างดีแล้ว โอเค คุยกับคุณแม่ด้วย โอเคนะก็วันนี้มาร้านคุณแม่ยูยอม แล้วก็พี่ชายยูยอมนะครับ steakbox อยู่ที่นามยางจูที่คยองกีโดนะครับ วันนี้ก็คลิปจบแล้วนะครับทุกคน ใครๆพอใจคลิปของวันนี้ก็เขียนคอมเมนต์เยอะๆหน่อยแล้วก็กดไลค์ด้วยกดติดตามด้วยกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ให้กำลังใจผมเยอะๆหน่อยนะครับทุกคน ใครๆอยากให้ผมทำอะไรบ้างก็เขียนก็ได้นะครับ เขียนบอกก็ได้นะ ถ้าผมจะ ทำได้ก็ทำให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 막 많이 물어보시더라고요. 유겸 씨는 언제 태국에서 팬미팅 같은 거 하냐고.
뭐 하겠죠?
근데 지금 뭐 영재 씨가
어, 네, 그러게.
와서 했다고 하더라고요.
네, 맞아 요.
그래서 엊 그저께 갔다 오신 분 이
네. 예, 예.
유겸 씨 언제 와냐 고
아, 그러게 해.
대신 좀 물어봐달라고.
그, 요번 달 말에 좀 나올 것 같고, 노래는요.
네. 네. 아, 하여튼 지금 혼자 솔로로 활동하고 있으니까 그래서 네, 많이 좀 기다리신다.
네네네. 할 거라고, 아마 올해 안에 할 거라고 전해주세요.
<laughs> 알겠습 니다.
아 마 도.
올 해 안에. 네.
예.
알겠습니다.
잘은 모르겠지만, 나도.
<laughs> 아, 혼자 활동하신다고.
예.